นายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมพร้อมด้วยนางบัวทองโสภาลุน51 ปีผู้เป็นแม่พร้อมญาติพี่น้องของนางสาวดวงจันทร์ทวีพันธ์33 ปีหญิงสาวผู้ปล่อยเงินกู้เสียชีวิตปริศนาในเขตบ้านน้ำท่วมอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญเมื่อ 4 เมษายน 2561 ที่ผ่านมาพากันเดินทางเข้าพบกับพลตำรวจเอกศรีวรารังสีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขอให้ช่วยตั้งชุดสืบสวนสอบสวนหาสาเหตุการเสียชีวิตของบุตรสาวที่แท้จริงเนื่องจากว่าพบพิรุธทางคดีหลายอย่างพากันเดินทางไปนะครับพลตำรวจตรีถวายบูรณรักษ์ฝ่ายผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญก็ยังยืนยันว่าจากการตรวจสอบ DNA บนรถและถุงพลาสติกไม่พบ DNA ของบุคคลอื่นใดปรากฏพบแต่เพียง DNA ของบุคคลในครอบครัวและของผู้เสียชีวิตเท่านั้นซึ่งก็มีการไล่ภาพจากกล้องวงจรปิดตั้งแต่ออกจากบ้านก็พบว่าบริเวณที่ใกล้ที่สุดคือปั๊มน้ำมันกับหน้าวัดแต่ก็ไม่พบความผิดปกติใดๆเท่าที่กล้องวงจรปิดจับได้นั่นคือข้อมูลจากตำรวจอำนาจเจริญนะครับ ในส่วนของ พันตำรวจตรีณัฐวุฒิโยธินอุปไมยนายแพทย์ จากกลุ่มงานแพทย์สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ ผู้เป็น ผู้ทำหน้าที่ชันสูตรพลิกศพครั้งที่สองก็ยังยืนยันไม่ได้ ว่านางสาวดวงจันทร์ฆ่าตัวตายหรือไม่ ตรวจสอบได้แค่เสียชีวิตจากระบบหายใจล้มเหลวเท่านั้น นั่นคือฝ่ายนิติเวชนะครับ ทางด้านพลตำรวจเอกศรีวรารังสีพรามนกุลยืนยัน สั่งให้กองปราบปรามดำเนินการต่อตามกระบวนการมีประเด็นจะต้องสืบต่อคือทรัพย์สินของนางสาวดวงจันทร์ที่สูญหายไปและประเด็นที่แม่ของผู้เสียชีวิตถูกข่มขู่ซึ่งจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดูแลผู้เสียหายและสอบสวนควบคู่ไปด้วยนั่นคำสั่งจากรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้เป็นแม่ของผู้เสียชีวิตก็ยังยืนยันว่าไม่พบเค้าลางความน่าสงสัย ว่าลูกสาวของตัวเองจะฆ่าตัวตายเพราะลูกสาวไม่มีนิสัยเก็บตัวบอกอีกว่าจะหันมาทำอาชีพเกษตรกรรมกับแม่ขณะเดียวกันทราบว่าลูกสาวก็ได้ไปกู้ยืมเงินจากของเพื่อนมาปล่อยกู้ต่อซึ่งเป็นคดีที่ฟ้องร้องกันอยู่ในชั้นศาล แต่ลูกสาวมาจบชีวิตก่อนจึงมาร้องที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ศาลต่อคดีดังกล่าว